งามคักทุกคน งามสุดๆมาเลยจ้ะ ตรงนี้รีบจัดการก่อน ดีนะที่ตัดสินใจมาวันนี้ เพราะว่ามันหนาวไงคนไม่มาจ้ะทุกคน ดูดิโอ้ มาจ้ะ เป็นเนินเลยนะจ้ะตรงนี้ เหมือนหนาวเลยเห็นปะเพราะเมื่อคืนมาติดลบนะ โอ้เพื่อนๆดู มาจ้ะ มาสิอันนี้ โอ้ยขอโทษทีไอ้โทรศัพท์ เราโดนมันกระเด้งกระเด้งทุกทีเลยก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยเดี๋ยวเราตัดออกตรงนี้ มาจ้ะ งามมากเลยนะ มาจ้ะนี่ ขายาว ได้เก็บยากอยู่ อันนี้ดอก เล็กหน่อยแต่ก็ขายาวนะ อ้วนอะ เอาดอกนี้ ขึ้นมาดิ นิดหน่อย ได้อยู่ ได้ไหมอันนี้เอาหมดเลยเนาะ ดอกสวยอยู่ เห็น โอ้ยนะ โอ้ย บุ๋มบุ๋มเนี่ยใช่นะจ๊ะ ถ้านูนนูนไม่ใช่นะจ๊ะเห็ดพีช กลับไปบ้านก็ 100% อีกจ้ะ เห็ดร่วงรู้ละรู้ละเลย ป้าดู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  บลูเบอร์รี่อย่าบัง เก็บเห็ดมันถ่ายยากมากเลยจ้ะ มาจ้ะบลูเบอร์รี่มันบังนะ ขออภัยจ้ะ เพื่อนก็อยากดูนะ มันเปราะมากต้องระวังมากเลย ขาดูดิ สะอ่อนนะ ป้าทุกคนดูดิเพื่อนกล้องนี้ก็ไม่ได้ปิดเลย3 ดอกจ้ะ งามไหม นะ ดอกนะ โอ้ดูขาดิ นี่อีกนะจ๊ะ อยู่กับต้นบลูเบอร์รี่ก็จะเอายากอยู่นะดึงดึงแล้วเขาก็ขาด ขาเขายาว เจอนางไก่ มา2 ดอก เหมือนกับกำลังขึ้นแน่นปะ เอา2 ดอกนี้ก่อนเนาะ ขาเขาจะอ้วนมากนะนี่ ดู ดอกนี้ก็อ้วนนะแต่ไม่เอามันเล็กอยู่ เอาดอกนี้นะ ดอกนี้นะจ๊ะ ขามันจะใหญ่นี่ ปีนี้เห็ดนางไก่ขาใหญ่มากเลยแต่ถ้าเขาแก่แล้วดอกใหญ่ขาจะเล็กจ้ะ พอได้นะแถวนี้ คือเรามาดูเฉยๆเดินมาดูว่ามันมีเยอะไหม แถวนู้นน่ะเราว่าเยอะแต่ว่าเราไม่กล้าไปเป็น เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะชวนพี่เขามาดู คนดู มันต้องหาใจเย็นๆนะเห็ดพวกนี้ มันจะมืดจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยว2 ดอก เสียงดังไม่ได้นะอยู่คนเดียว ขายาวๆเห็ดเนี่ย หายากอยู่จ้ะเพื่อนๆเดินตั้งนาน ตรงนี้นะ มันขึ้นเป็นจุดๆไปนะ นี่ดอกหนึ่งแต่ว่าใหญ่เอา เพื่อนดูดินี่ เพื่อนนี่ดอกใหญ่นะ กี่ดอกไม่รู้เอามา นี่ใช้ได้อยู่ เลิกลักเลิกลัก <coughs> มันหลบเกิดในนี้นะเพื่อนๆเห็นไหม เอานะไม่ใช่ไม่เอา นี่จ้ะ ล้นมือเลยอะ เก็บล้นมือล้นมือเลยจ้า อุ้ยมีเห็ดหนังไก่อะทุกคนดูดิ นี่ หนังไก่เสร็จเราเลยเดี๋ยวเรามาเอาแป๊บ เก็บเห็ด Trattkantareller ก่อน หรือว่า Trattkantareller เห็ดดำขาเหลือง อุ้ยนี่หนังไก่ด้วย มามามาเอาอันนี้ก่อน ดอกนี้ก่อนเพื่อนๆโอ้ดอกนี้นี่ โอ้โหนี่ เธอคือใหญ่แท้ละ ให้เพื่อนๆดู <laughs> เสื้อกันหนาวเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปซักไม่ได้แล้วเลอะหมดเลย อาจจะมีเห็ดแอบอยู่ หนังไก่จ้ะทุกคน นั่งลงไปไม่รู้มีอะไรบ้างหรือเปล่าก็นั่งก่อน เพื่อน perfect มาก นี่ เห็นหนังไก่ดูดิ ซุกอยู่ แอบซุกอยู่ ขาต้องการขาเพราะปีนี้ขาเห็ดหนังไก่นี่ ขอบอก แทบจะเท่าขาเห็ดผึ้งเลยจ้ะ มันไม่เคยเป็นอย่างนี้นะ ปีนี้เนี่ย แปลกมากเลย นี่ดูดิ ขาเห็ดหนังไก่เนี่ย ทุกคนดู ดูขาเห็ดหนังไก่แล้วเนี่ยโอ้โห เลยเพื่อนๆโอ้เราก็ได้ขาเพื่อนๆอยากให้เห็นขาเห็ด อยากให้เห็นขาเห็ด ดูดิ ไม่เคยเจอขาเห็ดหนังไก่ใหญ่ขนาดนี้เลย อันนี้ยิ่งใหญ่ เพื่อนๆดูดิ ดอกแทบไม่บานเลยอะ มีแต่ขา ดูดิ โพดโพขาเห็ดหนังไก่นะจ๊ะ คนดู เห็ด ดูดิ เห็ดนะเห็ด มา โอ้ย เกือบล้ม อยู่ขอบเขาไม่ใช่ขอบเรานี่ไง ไปเด้อทุกคนนี่ ดูดิสะออนเนาะ มาจ้ะเก็บเลยเก็บเลย ขาดูดิขา โอ้ย สะออนขา ขาเธอขาเธอมา นี่อันนี้โอ้โหอันนี้หลายดอกอะ เดี๋ยวต้องหาตัวช่วย ตัว มันต้องเอามือจับกล้องหน่อยมัน กล้องมันสั่นวันงานงกแล้วตอนนี้ ดูนี่ มาดู นี่ดูนะ ก่อนนะค่อยๆแงะ นี่ ขามันยาวมากเลยนะ นี่มาตรงนี้ อันนี้ขาก็ยาวจ้ะ มาตรงนี้สิ ตรงนี้ โอ้ยใบไม้บัง นี่ ดองขดอยู่ เพื่อนดูโอ้ยขอไปจริงๆจ้ะ เก็บเห็ดทุลักทุเล เดี๋ยวกองก่อนนะนี่เพื่อนกองก่อนหญ้าเยอะด้วย <laughs> อันนี้ก็ขายาวจ้ะ ดูดิ นะ มานคักเลยจ้ะ เอามามีตัวช่วยจับแล้วก็มือซ้ายนี่แหละกล้องนั้นถ่ายไม่ได้แล้วจ้ะ เราก็ถ่ายแนวตั้งไปลง Facebook ด้วยจ้ะ แต่กล้องนั้นมันเต็ม ไปด้วยเห็ดผึ้ง <laughs> เอาออกบ้างแล้วก็ยังไม่พอเลยจ้ะเพราะวันจิกมันน้อย เพื่อนนี่โอ้ยหักนะจ๊ะทุกคนก้มเก็บเอาเด้อ กิ่งไม้ออกก่อน นี่ ก็เก็บเอาจ้า นี่ เต็มแล้วนะแป๊บเดียวแล้ว ไม่แป๊บละชั่วโมงกว่าแล้ว <coughs> 5 โลได้ ขามยาวมากนะ นี่ขายาวจ้ะทุกคน เดี๋ยวไปดูตรงนั้นแล้วก็กลับเลยจ้ะ เพราะมันจะมืดแล้วมันมืดเร็ว คนดู บานแล้ว เอาเลยจ้ะ นี่ ใช่มันเลย นี่ดอก มีบ่ค่ะ แถวนี้ดูเพื่อนๆนี่ เป็นแนวอยู่จ้ะ ได้ขนาดนี้ก็ดีใจแล้วแถวบ้านนะ จ้ะเก็บแล้วจะกลับแล้วจ้า ไปจ้ะเพื่อนๆ ขอเก็บอีกหน่อยก็จะกลับแล้ว นี่เพื่อนมันยาวมานี้เลยนะแต่ว่ามันยังเล็กอยู่เห็นปะนะ มันเล็กอยู่เลย มองไป นี่จ้ะ ทุกคน นี่จ้ะ นี่ในซุ้มเนี่ย ดูเห็นลางๆนะ เห็ดพิษก็มาอยู่ใกล้ๆเลยนะ จริงเลยโน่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  โน่คักเลยนะ นี่ตรงนี้อีกนะจ๊ะ <laughs> เสียงกล้องดัง จะกลับแล้วก็ยิ่งเจอ นี่ คุกเข่าเก็บเลยนะจ๊ะ เพราะมันยองไม่ไหวแล้ว ตรงนี้ก็ยังมีอยู่นะ เพื่อนดูดิขายาวมากเลยอะ ปีนี้สมบูรณ์มากเลยน้ำ เห็นไหมขาวๆเนี่ยหนาวนะจ๊ะ มันจะไม่รอดถ้าติดลบอะจ๊ะ อีกดอก เต็มไปด้วยใบไม้เลยทีนี้ นี่จ้ะทุกคน โอ้ย ดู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 น้ำนะ ไม่ส่งเสียงเลยเลยจ้ะเก็บเห็ดแบบเงียบๆคนเดียวเนาะ อีกนิดเดียวก็จะสุดตรงที่เราเคยเก็บแล้ว สงสัยจะไม่ได้เข้าไปเอาหนังไก่อะจ้ะ เพราะเราก็เริ่มมืดแล้วเราก็ไม่กล้าเข้าไปแล้วจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆเดินกลับแล้วจ้า ขอดอกเล็กๆไปทำแหนมหน่อย เต็มพอดีเลย มีอยู่นะ ดอกสองดอกก็เอาเดินออกแล้วจ้า เพื่อนๆนี่ มีอยู่นะจ๊ะ หลายดอกอยู่นะเธอ ดอกใหญ่นะ ความสมบูรณ์ของธรรมชาติ นี่ดอก นี่ดอกนี้ นี่ ขาใหญ่เลยจ้ะ มีบ่จ้ะ ใช้ได้อยู่นะเดินออกแล้วน่ะ มีอีกไหม มีอยู่จ้ะนี่ ขาเขาไม่ธรรมดาแหละเพื่อนๆนี่ ขาไปเนี่ยโอ้โหนะ เห็ดมันงามมากเลยทุกคนดู เพื่อนๆนี่ ดอกใหญ่เลย จะออกถนนแล้วนะ ขออีกนิดนึงแล้วไปลบออกอัดอะไรมาเรื่อยๆเลย นี่ จะกลับแล้วจะเสียดายเห็ดนะ เดินออกก็เจอจ้ะ นู่นจอดถุงไว้นู่นไกลๆไม่ได้เอาอะไรมาเลยดูดิดูเห็ดเป็นกำเลย เอ้าเยอะอยู่เด้เพื่อนๆเอ้ย นั่นนิดนี่หน่อยหลายดอกแล้วเด้นี่ มันต้องแบบ ตรงมีชื้นๆแล้วมีแสงขึ้นของเขาแหละนู้นเราเห็นหลายดอกเลยเพื่อนๆโอ้ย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 ทำไงดี ตรงนี้เยอะเลยจ้า เราก็กดไปเรื่อยไม่ได้กดหยุดเลยแบตเตอรี่เหลือน้อยแล้ว ต้องไปแล้วจ้ะดับเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเด้อจ้าทุกคน แต่มันใกล้จักรยานแล้วล่ะ โอ้ยหักเลย ตรงนี้หลายดอกเลยเพื่อนๆ แบตเตอรี่เหลือน้อยแล้วนะจ๊ะเธอ อยากให้เพื่อนๆเห็นดอกใหญ่จ้ะก่อนที่มันจะดับ นี่เพื่อนๆนี่เห็นปะ โอ้ย เก็บเห็ดเสียเลยเราก็ได้ นี่คน ล้นสองมือเลยจะกลับบ้านแล้ว นี่ ล้นมากเลย ล้นมากจ้ะ เพื่อนนี่ดูดิ นี่นะ เอาถุงกลับไปเอาถุงมา ดูดิ เห็ดดอกใหญ่มากเลย ได้ดอกบานบานทุกคน นี่ ดอกใหญ่มากเลยอันนี้ทุกคนดู นี่โหนี่ แบตเตอรี่ดาวแล้วนะจ๊ะ ถ่ายเท่าที่ได้จ้า แบตเตอรี่เหลือน้อยแล้ว มีหลายดอกอยู่นะจ๊ะ ไม่รู้เพื่อนๆเห็นกันหรือเปล่า เพื่อนดู ทำไงดีนี่ เห็ดดอก ใหญ่ด้วย ดูดิ ไปถุงก่อน อันนี้สองดอก ถ่ายจนนาทีสุดท้าย ตรงนี้อีกทุกคน ถ้าเราไม่ได้แวะเราเสียดายแย่เลย ดูดิ นี่ มันดูดิ ถ่ายแบบมืดๆเลยนะเนี่ย เรามองไม่เห็นเลย ดูดิ อุ้ย ดูดินี่ มีแต่งามๆอ่ะ นี่ เพื่อนจ้ามีแต่งามๆ อันนี้ที่ไปเก็บสาวๆมานะจ๊ะ ตัดขาเสร็จแล้ว โอ้โห เพื่อนๆเราแยกชนิด อันนี้ทำแหนม อันนี้เดี๋ยวอบแห้งดอกมันใหญ่จ้ะ ดิ ใหญ่อยู่นะ นี่อันนี้ดอกใหญ่ นี่ดอกน้อย ทำแหนม ผัดขิงอะไรเงี้ยนะ